คลิกที่ตรงแรกเหมือนกัน no คลิกเมาส์ขวาเลือก new standard action อีกครั้งหนึ่งนะครับ edit ใช่ไหมเอาคำว่า copy cut copy อย่างเงี้ยตัวอย่างนะฮะ เอามาสามตัว cut copy paste paste มาวางนะครับ เลือกปุ่มโอเค ทันไหมครับ
ครับ
อ่าสามตัวแรกฮะ เอาครับนะครับ มาวางชุบชิป เอฟ สิบสอง มาวางแล้วครับ เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ มันจะอยู่ในตรงนี้ฮะ edit นะฮะ ไป edit ปุ๊บนะครับ กด เอฟ สิบเอ็ด ไปทำแคปชั่นว่า cut ก็คือตัดใช่ไหมครับ ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า copy ได้แน่นะครับ copy คือคัดลอก paste คือวาง ก็แปลตามความหมายนะครับ การใช้ตรงนี้นะครับ นะครับ ไปที่นะครับ property ชื่อเอ้ยไป component นะครับ แถบ component ชื่อ standard เอาคำว่า pop up menu มาวาง pop up menu ก็คือเมื่อเราคลิกเมาส์ขวาใช่ไหมครับ ไปที่ pop up menu เดี๋ยวมันคลิกขึ้นมา ตัวแรกนะครับ กด เอฟ สิบเอ็ด action เลือกคำว่า copy ตัวที่สองนะครับ เลือกคำว่า วาง ใช่ไหมครับ ตัวที่สามเลือกคำว่า cut แล้วกันนะ ตัดไปต่อไปก่อนนะครับ จากนั้นให้ไปที่ grid กด เอฟ สิบเอ็ด ที่ grid มี property ชื่อ pop up มันจะมีคำว่า pop up pop up menu เลือก pop up menu หนึ่ง พอเราคลิกเมาส์ขวา มันจะฟ้องให้เรา copy ได้แล้วนะครับ
ใช่ไหมไอ้ pop-up menu นี่จะเพิ่มไง
ว่าเมนูใช่ไหมครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาฮะ
ครับ
แล้วกดมันจะมีอันน้ำเงินน้ำเงินใช่ไหมกด เอฟ สิบเอ็ด เลยฮะ
อ๋อ
แล้วก็เลือก Action พอเสร็จแล้วมันก็จะลงมาที่สองก็เลือก Action ไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ อ่ะทำรายงานเลยนะครับ ไปที่แถบ Fast Report Fast Report นะครับ เอาตัวแรกมาวาง เอฟ อาร์ Report นะครับ เอาตัวที่สี่ ไอ้ตัวที่ตัวไม่ใช่ฮะ F ตัวที่สาม เอฟ อาร์ ดี บี Dataset มาวาง เอฟ อาร์ ดี บี Dataset นะครับ กด เอฟ สิบเอ็ด ให้ใช้ Data Source มองไปที่ Data Source หนึ่ง นะครับ ไปที่ เอฟ อาร์ Report หนึ่ง ไปที่ปุ่ม property ชื่อ Preview Button นะครับ เราไม่ให้โหลด โหลด เรา save เฉยๆนะครับ คำว่าโหลดเป็น false save เป็น false นะครับ ไฟล์เป็นเหมือน help เหมือนเดิมนะครับ help ไม่เอา help เป็น false page setup ให้เป็น true นะครับ มี มีคำว่าโหลดกับ save แล้วก็ help ให้เป็น ให้เป็น false ตรงนั้นเป็น true นะครับ ดับเบิลคลิกที่ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อน ก่อน ก่อนดับเบิลคลิกแค่ Shift เอฟ สิบสอง ก่อน Shift เอฟ สิบสอง Shift เอฟ สิบสอง เนี่ย ก๊อป ผมให้ copy ชื่อไม่มีอะไรหรอก copy เฉยแล้ว cancel นะ ดับเบิลคลิกที่ เอฟ อาร์ Report หนึ่ง ไปที่ insert band เห็นไหมเป็นเส้นปะปะ insert band นะครับ วางตึ้ง ความหมายนะครับ Report Title จะขึ้นเฉพาะหน้าแรกของรายงานเท่านั้นนะครับ Report Summary จะออกหน้าสุดท้ายของรายงานเท่านั้น Page Header จะออกทุกหน้านะครับ Footer ก็จะออกทุกหน้านะครับ Master Header ก็เป็นส่วนของอีก Master Master Data นะครับ ก็คือส่วนของ Detail ด้วยการที่ออก ตอนนี้ผมเอาไปที่ให้เราคลิกที่ Page Header Page Header แล้วก็ save ก่อน File Save As save ไปอยู่เดียวในตัวเดียวกับโฟลเดอร์ที่เราเก็บเมื่อกี้นะครับ ให้ขึ้นว่า frf underscore ตามด้วยชื่อฟอร์มฮะ ตามด้วยชื่อฟอร์มที่เราทำงาน ผมว่ามันง่ายดี เวลาแก้รู้อ๋อมันอยู่ฟอร์มนี้นะครับ save ไปที่แท็บ Insert Band ใหม่นะครับ วางคลิกวาง เลือกคำว่า Master Data เลือกโอเค เลือก เอฟ อาร์ ดี บี Dataset หนึ่ง ถ้าไม่เลือกข้อมูลไม่ออกนะครับ ต้องเลือก เอฟ อาร์ ดี บี Dataset หนึ่ง โอเค ไปที่ Insert Band นะครับ คลิกมาวาง เลือกคำว่า Page Footer Page Footer คือระยะห่างระหว่างกระดาษต่อหน้านะครับ เราต้องเอามาลงทุกครั้ง ลากนี้เลยนะครับ ไปที่ Insert Rectangle นะครับ คลิกตรงนี้ มาวาง ต้องวางอยู่ในกรอบนี่นะฮะ คลิกแล้วปล่อยเลยครับ เราจะเราก็จะบอกว่าอะไรชื่อพิมพ์ไหมฮะลูกค้า เป็นภาษาไทยไหมครับ ดูก่อน ถ้าลงใหม่ๆอาจจะไม่เป็นภาษาไทย ไม่เป็นไม่ไร พิมพ์ไม่เป็นใช่ไหมครับ ให้เราใช้แมปคลิกตรงนี้นะฮะ เนี่ยมาที่ Tool Option เลือก Editor แก้เนี่ยตรงคลิกข้างล่างว่า Use Fix Setting เลือกเป็นทั้งหมดสองตัวให้เป็นให้เป็นภาษาไทยที่ใช้ฮะโอเคไหมครับ ให้เป็นจากนั้นโอเคนะ ตอนนี้ไอ้ตัวที่ coding เนี่ยมันจะเป็นภาษาไทย แต่ข้างหน้านี่จะไม่เป็นภาษาไทย เราก็มาเลือกตรงนี้ เห็นไหมทำเหมือนรายงานก็เหมือนแบบ ทั่วไปเลยเป็นผมใช้ในงานผมจะใช้บอลลูเวียนะส่วนมาก อ่ะสิบสองนะครับ ไอ้ตรง page header เนี่ยเราสามารถลากได้นะดูนะฮะลากอย่างนี้นะครับลากอย่างนี้ลากกว้างๆไว้ก่อนก็ได้ไม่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 มีผลต่ออะไร ไปชื่อลูกค้าอย่างนี้นะครับ ตัวต่อมาคลิกมาวางมาปล่อย บอกรหัส ลูกค้า Ctrl C Ctrl V ก็ได้นะครับ ชื่อลูกค้า ทันไหมครับ ไวไปป่ะผม มาวางมาวางคลิกมาวางแล้วก็พิมพ์ชื่อลูกค้า ก็บอกว่าที่อยู่ โทรศัพท์ อย่างนี้ครับว่าไงที ทันไหมครับ ตอนนี้เราเราจะใส่คนตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับผมบอกว่าพิมพ์ตรงนี้ ผมพิมพ์ผมบอกว่า หน้าที่หน้าแผนที่ดีกว่า แผนที่สเปซทีหนึ่ง ผมจะบอกว่ามันมีทั้งหมดกี่แผ่นหนึ่งทับสิบ สองทับสิบนะครับ ให้เลือกคำว่าเสร็จแล้วนะครับในฝั่งนี้นะครับเขาเรียกว่า insert expression เขียวๆเนี่ยนะฮะเหมือนคีย์บอร์ดเนี่ย ให้เลือกคำว่า variable ใช้คำว่า page นะครับ ย้อนกลับมาก่อนนะครับดูให้ดีนะครับแล้วก็ เวกทีหนึ่งใส่เครื่องหมาย slash ทับนะครับ วรรคทีหนึ่ง ไปที่ expression เหมือนเดิม นะครับไปที่ variable เลือกคำว่า total page นะครับเสร็จแล้วก็เครื่องหมายถูกนะฮะ ถ้าผิดก็คือมันจะไม่ออกถูกนะครับทำขนาดนี้นะครับ ไม่ ให้เรากด save save ไปก่อนครั้งหนึ่งแล้วกดปุ่ม preview ดูดิฮะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม มันจะมีหนึ่งทับศูนย์เห็นไหมฮะ มันผิดนะครับตอนนี้เราไม่เราไม่ต้องการหนึ่งทับศูนย์ให้เราไปที่เมนูชื่อไฟล์ ชื่อ report option นะครับ เลือกคำว่า two part report แล้วกดโอเคครับ เซฟลอง preview ใหม่ฮะมันจะมีหน้าข้อมูลขึ้นมาให้ตามที่ต้องการ เห็นไหมฮะ ถ้าเราจะตีเส้นดูนะครับเส้นมีรูปปากกา รูปดินสอนะครับกดแล้วลาก กดแล้วลากนะครับแล้วก็ถ้าเส้นมันใหญ่ตัวนี้มันจะบอกว่า ความกว้างของเส้น เราบอกแค่หนึ่งเอาแค่หนึ่งก็พอ มันก็จะมีลักษณะเส้นอีก คุณจะเอาเส้นปะ เส้นสองเส้น เส้นขีด นะครับ ให้เลือกได้ สามารถนะครับ จับ ข้อข้อตรงนี้นะฮะ สั่งให้มันสามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับ แนวตั้งแนวนอน นะครับ อ่าแค่นี้ก่อนนะครับ เอาวันที่ด้วยดีกว่า ผมเอาเอาตัว rectangle มาวางอีกอันหนึ่งคลิกตรงนี้ พิมพ์คำว่าวันที่ เลือกตัวแปรก็คืออยู่ใน insert expression variable เลือกคำว่า date ถ้าจะเอาเวลาด้วยก็ใส่คอลอนไปหน่อยนึง เวลาก็พอตัวแปรชื่อ time คลิกที่ expression variable แล้วก็เลือกคำว่า time เห็นไหมฮะคลิกถูก อ่าอันนี้นะครับ ผมมาไวไปแล้ววันเนี่ยผมก็พูดไปเรื่อยเลยนะฮะ ไม่ทันต้องบอกนะครับ ไปที่ rectangle มาวางหนึ่งวางข้างล่าง วางในของ master นะครับ คลิกขึ้นมา เลือกชื่อ field ก็เลือกที่ insert data field ชื่อ cut no คลิกนะครับ แล้วก็คลิกถูก คงไม่ใหญ่มากนะครับ กด เอฟ สิบเอ็ด ที่ cut no auto width ให้เป็น true ตัวที่สองนะครับ เอาก็สมาชิกมาวาง ชื่อสมาชิกใช่ไหมครับ ก็เลือกไปที่ field ชื่อ customer name